ครับสวัสดีครับวันนี้ JC Construction นะครับ ก็ ขุดหลุม ตะหม้อครับวันนี้ก็เทลีนนะครับ เทลีน เพื่อจะวางตะแกรง เหล็กนะครับ ตะแกรง ตีนเป็ด <laughs> เขาเรียกตะแกรงตีนเป็ด ช่างแถวแถวประจวบเขาเรียกอย่างนั้นนะครับ แล้วก็แต่งหลุมก่อนนะครับ แต่งหลุม ก็ พื้นที่ตรงนี้รถ เข้าไม่ได้ต้องผสมเองนะ ผสมเอง เทประมาณ8เซนนะครับเนี่ย7เซนถึง8เซน